ผม “วิชัย หุตังคบดี” นะครับผู้สมัครสกหมายเลขห้า ฉายาที่ได้รับจากท่านท่านพ่อแม่พี่น้องก็คือไม่หล่อแต่มาบ่อยนะครับก็ยังมาอาสารับใช้ท่านอีกครั้งนะครับมีนักการเมืองท่านหนึ่งรูปหล่อฮะแต่ไม่เคยมาเลยนะฮะผมเป็นอาชีพครูประมาณสัก สิบกว่าปีก็มาดูแล้วว่าทางเส้นทางครูตอนนั้นก็คงจะลำบากเพราะว่าเมืองไทยไม่ได้สนับสนุนการศึกษาเท่าไหร่ผมก็เลยออกมา มาตามพี่เนกในเรื่องทางการเมืองก็โดยเริ่มที่ พรรคพลังธรรมนะโดยร่วมกับตั้งแต่คุณหญิงตั้งแต่ต้นนั่นแหละกับพี่เนกมาแล้วก็ได้คุณหญิงเนี่ย ก็เลยมาดำเนินการอยู่ในพรรคไทยสร้างไทยด้วยกันกับคุณหญิงครับตัวผมเองนะเป็นคนชอบบริการนะมีความสุขตรงนั้นนะผมถึงมาเป็นสกนะเพราะว่าอย่างเช่นไปลอกท่อนะฮะไปฉีดยาหมาแมวแล้วก็ไปติดตั้งถังเคมีอะไรต่างๆนี้เรามีความสุขตรงนั้นนะที่ได้รับใช้ท่านพ่อแม่พี่น้องแล้วเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยนะเสริมเรื่องไอ้เรื่องความเหนื่อยเหนื่อยอะไรต่างๆนี้มันมันไม่ใช่อุปสรรคของผมเพราะว่าถ้าเราชอบซะแล้วมันไปได้ไม่มีปัญหาตรงนั้นนะฮะขนาดคุณหญิงบอกว่าให้ขึ้นสสยังไม่เอาเลย <laughs> ก็โดยประมาณนะสามสิบหกครับโดยประมาณมาลงสขนะฮะในทีมบางกอกใหญ่เมื่อหมดวาระสขผมก็พี่พี่อเนกก็บอกว่าให้มาช่วยกันทางฝั่งธนผมก็เลยข้ามมาแล้วก็ตอนนั้นสอบตกฮะบังเอิญโชคดีของผมที่ตกเนื่องจากว่าพี่เนกได้ก้าวขึ้นไปเป็นสส นะฮะเพราะฉะนั้นตำแหน่งสกว่างลงผมก็เลย มาเลือกตั้งซ่อมตรงนั้นที่บอกว่าสามสมัยครึ่งก็ตรงนั้นแหละครับนะฮะจากนั้นก็มาก็ได้มาตลอดจนกระทั่งมาถึงปีห้าเจ็ดเรื่องสิ้นสุดการเลือกตั้งไม่มีการเลือกตั้งแล้วมันหมดวาระพอดีครับนะพอมันหมดวาระพอดีเขาเขาไม่ให้มีการเลือกตั้งสั่งงดนะฮะก็แต่งตั้งทั้งทั่วประเทศเหมือนกันนะแต่งตั้งไอ้พวกอบตอะไรพวกนี้เขาจะแต่งตั้ง เข้ามาหมดยกเว้นกรุงเทพนะเขาแต่งตั้งเองแต่หมายถึงว่าต่างจังหวัดนี่เขาเอ่อให้ให้คนเก่ารักษาการแทน <laughs> แต่พอกรุงเทพเนี่ยผู้ว่าแต่งตั้งใหม่หมดสกแต่งตั้งใหม่หมดเพราะฉะนั้นในแปดปีนี้นะฮะความใกล้ชิดอะไรต่างๆหรือการที่จะร้องเรียนอะไรต่างๆก็ไม่ได้รับผลอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีฮะที่ประชาชนก็อยากจะกระตือรือร้นออกมาเลือกครับทางประชาชนไม่ได้รับความเหลวแลเลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยจะออกมาเลือกตั้งเพื่อที่จะเอาผู้แทนของเขานั้นที่เขาชอบนะฮะมารับใช้เขา โอ้โหปัญหาเยอะมากครับเพราะว่าที่ปัญหาเยอะก็เนื่องจากว่าธนบุรีเป็นเมืองเก่า การเติบโตของเมืองนั้นเป็นมันมันเติบโตโดยที่ไม่ได้มีการวางแผนงานนั่นก็คือเหมือนกับผังเมืองเนี่ยมันก็เกิดปัญหาในเรื่องว่าที่ของใครที่ของใครมันก็เลยไม่การไม่มีการเสียสละหรือมีการเรียกว่าเวนคืนทำถนนใหญ่ๆหรือจัดผังเมืองแบบดีๆเลยตอกซอกซอยจะเล็กเขาเรียกตอกเลยซอกซอยจะรู้เลยถ้าพูดคำว่านี่ตอกซอกซอยนี่ส่วนใหญ่จะมาจากฝั่งธนและทีนี้ว่าไอ้ถนนหนทางต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมันก็คือทางเกวียนเดิม ทางเกวียนเดิมไม่มีการขยายที่มันก็แคบเท่ากับเกวียนการที่จะขยายเมืองจะพัฒนานี่ค่อนข้างที่จะลำบาก นี่นี่ก็คือปัญหา แรกๆเลยของฝั่งธนนะทางพรรคเราก็อย่างเช่นคุณศิธาก็มีความคิดในเรื่องของไอ้ไอ้ไอ้การสัญจรทางน้ำเพิ่มอะไรต่างๆพวกนี้เพิ่มคุณภาพนะไอ้ตัวนั้นนั่นแหละจะจะทำให้ ธนบุรีนั้นเจริญได้ยิ่งขึ้นเหมือนกับเพิ่มทางสัญจรอีกทางหนึ่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีต่างๆนะเรือเอาเรือไฟไฟฟ้ามาใช้ได้หมดนะเพราะฉะนั้นมันก็ง่ายไม่มีเสียงดังไม่สกปรกอะไรต่างๆมันก็ช่วยได้กันเยอะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมันทำอะไรใหม่ๆมันก็ลำบากนะเพราะว่าหนึ่งเรื่องของสถานที่นะฮะทีนี้ถ้าเราปรับอย่างเช่นแม่น้ำลำคลองเราก็อาจจะทำให้เป็นช่องทางกว้างขึ้นและสะดวกนะฮะแล้วก็ประกอบกับในเรื่องของความสะอาดลำคลองอะไรต่างๆพวกนี้อาจจะทำเป็นเรื่องของไอ้โมโนเรลโมโนเรลค่อมคลองเล็กๆนั่นแหละตัวนั้นจะจะช่วยได้มากไม่ก็เป็นทางจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ที่ทำถ้ามันเล็กมากหมายถึงว่าไอ้คลองมันเล็กมากเป็นลำกระโดงแคบสักเมตรสองเมตรก็ก็ควรจะทำเป็น box culvert นะฮะแต่ข้างล่างมีระบายน้ำอย่างดีแต่ส่วนข้างบนก็เหมือนกับเป็นถนนเป็นไอ้ทางจักรยานทำนองนั้นได้หลายแบบฮะคือจะได้ทั้งการออกกำลังกายด้วยได้ทั้งการเดินทางด้วยแล้วก็ความสะอาดของในคลองด้วย ขอความกรุณาครับถ้ายังเชื่อมั่นหรือยังรักในผลงานของทีมงานอเนกวิชัย หุตังคบดีนะครับก็ได้โปรดช่วยเลือกครับทีมงานคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ซึ่งได้มอบหมายให้นาวากาตรีสิทธาธิวารีนะครับนะฮะซึ่งมารับใช้ในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเบอร์สิบเอ็ดนะครับส่วนตัวผมนั้นคุณหญิงก็มอบหมายให้มาลงในตำแหน่งสมาชิกสภากรุงเทพหรือสกก็เบอร์ห้าของเขตธนบุรีครับก็ฝากท่านพ่อแม่พี่น้องฮะเป็นกำลังใจกันครับและสิ่งดีๆต่างๆที่ห่างหายไปก็อย่ากลับมาทีมงานอเนกวิชัยนะฮะพร้อมที่จะมารับใช้ท่านพ่อแม่พี่น้องอย่างเข้มแข็งเข้มข้นเสมอต้นเสมอปลายไม่มีหนีหน้าครับ